สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่9พฤศจิกายน 2564 นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับความฝันของไอ้ลังเนาะครับเนาะว่าไอ้ลังเพิ่นฝันแบบใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปตีความฝันของไอ้ลังนำกันเนาะครับเนาะหรือว่าเพิ่นได้เลขมาจากไสนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขของไอ้ลังเนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชค จะไปตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
หนูย่านได้ก็ปูหนูย่านเพิ่นให้เพราะว่า
วันนี้เจ้าฝันบ่หันเอ่ย
หนูฝันแต่ว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์หนูนั่นแหล้ว
หลังจากหันมาเอ่ยฝัน
นั่นคือจังหนูไปเฮ็ดบุญจังมื้อนี้แล้วมาขึ้นมาหนูเลยว่าคันลูกหลานมีบุญ
ค่ะ
ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนหรือว่าเป็นลูกหลานอันปู่พญานาคหรือหยังคันอันขอให้นำไปบอกเลขลูกหลานเด้อไปบอกโชคบอกลาภลูกหลานหนูว่าหนูก็เลยฝันเห็นเพิ่นเกี่ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้
ค่ะ อืม งวดนี้งวด16พฤศจิกายนนี้
หนูเลยว่า แม่นจ้ะแม่นแม่นหนูก็เลยว่าคัน คือสิเกี่ยวถึงแต่คันอีขาวน้อยแท้หนูว่า
ค่ะ
มันออกสามเทื่อตรงๆเลยเห็นเจตังเนาะ37มันออกทางหน้านี่แม่
มันออกไปแล้วนะวังหัน มันออกไปแล้วเนาะเอ่ย
จ้าบางงวดก่อนก็ออก372
อืมค่ะ
เออมันสิบอกไป371บ่หรือจังได
บัดนี้เอ่ยว่าอีหยังก็วังหัน71บอกอีหยัง
จ้าแม่น71หนูว่าเป็นเลขล่างข้างล่าง71 เลย
เจ้าฝัน บัดนี้ความฝันของเอ่ยเอ่ยคิดว่างวดนี้ในความฝันอันนี้เอ่ยว่า
ภายในสี่ตัวนี่แหละ บ่รู้ว่ามันสิตัวใดเจตัง
โอ
เห็นบ่ตอนมั้นออก372นี่
เกี่ยวกับรถอันนี้
แล้วมันมาออก 37ทางหน้าอีกออก037ทางหน้าอีกเด้
ค่ะ โอ้
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับรถออกทุกเดือนเนาะใหญ่เนาะ
จ้าแม่นแม่นนั่นเด้37มันออก หนูเลยว่า แต่ว่าหนูเห็นอีหลีในลูกแก้วอันที่อันให้เจตังเบิ่งเห็นคักอีหลี
อ่ะ
งามพร้อม035แดงจึ้งครึ่งโอ้ยหนูว่า มันแม่นอยู่บ่หนูเลยว่าสิหมู่ก็นั่งอยู่นี่จอยมึงเบิ่งหยัง
ค่ะ
แต้มมึงลุกมาเบิ่งเลขนำกูแน่ก็เลยว่ามึงเห็นบ่โอ้ยกูเห็นหยังกูเห็นแต่ลูกแก้วเด้อ
ค่ะ ผู้ใดหมู่ไปนำบ่
จ้าอันพ้นนั่นล่ะที่
อ๋อผู้เฮ็ดเฮือนน่ะบ่
จ้า
ค่ะ
นั่นล่ะกับหลานที่หลาเห็นบ่เฮ้ยหลาบ่เห็นหยังเลยยาแต่ หลานน้อยๆทานเห็นจ้านี่แต่หนูเห็น
มีแต่เจ้าเห็น มีคนมีโอกาสไปหน่อยล่างเนาะ
เจ๊ตังไปรถมีโอกาสนี่โอ้ยไปนี่คันเฮามีอันนั้นกับเพิ่นเนาะมีบุญบารมีเฮา
ค่ะ
เขาเจ้ารำถวายเมืองงามงามเจ้าภาพหลาย
บอก
มาหลาย
ก็เสียดายเนาะ
คนได้ยิน
เจ้าก็บ่เอิ้นจักหน่อยเนาะ
คนได้เงินเท่าใด โอ้ยเจ๊ตังหนูก็บ่ได้เอิ้นหนูไปสี่หนูไป3
บ่บอกเจ้าบ่ฮู้บ่
โมงกว่าเขาเจ้าเกือบถวายกฐินเลยเด้
บอก
หนูเอาหมอนเอาหยังไปถวายเพิ่นกับเงินอีหยังเพิ่นนะ
ก็บ่ฮู้แม่นซั่นน่ะไปต่อยอดนำเขาเนาะ
แม่น ยอดม้วนออกเลขเล่าเด้เลขไอ้ ยอดนั่นลงไทย
เลขเล่าออก
508มันออก058หนูบอกเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าบ่เชื่อ
อ๋อถือทุกตัวเยอะนี้นะครับเนาะ
58บ่
มันออก058ได้เลขเล่านั่น
ค่ะ ค่ะ
หนูบอกว่ายอดกฐินของอันวัดบ้านที่แยกที่ไป ทอดถวายนี่ปู่เพิ่นบอกนั่น มันเป็น508เด้อหนูเลยบอกเขาเจ้า
ส่วนมากมันอยากออกอยู่ได้นอนยอด
มันได้ออกอัน058เมื่อคืนนี่เลขเล่า
ค่ะ
จ้ะ เห็นบอกวัดลังสีงวดก่อนน่ะหนูก็บ่ได้บอก
วันลังสีก็ออก
95เต็มๆเลย
แม่นเขาเจ้าก็ว่าวันลังสีก็ออกเลย
เขาเจ้าถือหลายพี่น้อยก็บอก
ค่ะ
หนูเห็นพี่น้อยอันถือลอตเตอรี่บักหลายนึงเขาลง95หลายละนี่วัดละอันวัดบ้านที่แยก
ค่ะ
ลงท้ายไอ้508ลองซื้อเบิ่งไว้ก็ได้เก็บตังค์เนาะ
ค่ะ เอาล่างสรุปคลิปนี้ให้แน่สรุปแล้วตัวเลขความฝันกับตัวเลขที่เห็นในลูกแก้วค่ะ
ความฝันนั่นฝันเห็นปู่ที่แม่นสิมาตั้งแต่เพิ่นนำมาตั้งแต่หนูไปทำบุญกฐินนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้เกี่ยวรถแต่ว่าในรถมันมีอยู่ภายใน4ตัวเฮาสิจะได้แต่หนูผัดว่ามัก71หนูน่ะ
3712เอ้ยเนาะเจ้านั้นมักหยังเกาะ
จ้าแม่ หนูน่ะมัก71จ้า
7117บ่เอ้ย
แม่น
ค่ะ
หนูมัก71แล้วบัดนี้นี่รูปในลูกแก้วอันนี้ไงหนูเห็น035แดงจึงๆหนูว่าเลขนี่จังได๋หนูว่าบ่เปลี่ยนจังได๋ก็บ่เปลี่ยน
ในลูกแก้ว ลูกแก้วนี่อยู่หน้าองค์พญานาคบ่
อยู่หน้าไอ้โอ้เจ้าองค์พญานาคมองข้างเพิ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
ขาฟังทางผุนเฮาอ้อมจากปู่ฤาษีไปนี่ก็สีเขียวฟังนี่ก็สีแดงคันเจ๊ตังไปก็ลองไปทายบ่
ค่ะ ค่ะ
หลายมีอยู่ในหันมีแต่พญานาคเต็มเลย
เดี๋ยวจะมีโอกาสก็ เดี๋ยวไปหันก็จะอาจจะมีโอกาสชวนเจ้าไปนำเนาะไปนำกันเนาะเพื่อมีโอกาสเนาะค่ะเนาะแอดมินก็บ่ได้ไปโดนแล้วเนาะจนลืมแล้ว
จ้าแม่นไปก็จะไปทายเบิ่งเจ๊ตัง จ้า แม่นจ้าแม่น
ค่ะ
เราก็เลยอันขอให้มันอันนี้เนาะเจ๊ตังนะสาธุปู่เอ้ยขอให้ถูกอีหลีเด้ออย่าปิดอย่าบังเนาะเจ๊ตังเนาะ
สรุปตัวเลขสองอันชุดนี้บ่เอ่ย
จ้ามีเท่านั้น035แล้วก็อัน71นั่นมาก
035กับ71
จ้า
เอื้อยฝันได้จักมือเลยเอื้อย
กับเด็ก
ฝันเกี่ยวกับรถเห็นไหม
มันที่เท่าไหร่เนาะอันบุญบ้านที่แยกเขาเจ้าเฮ็ดอันทอดกฐินวันที่5หรือที่6หนูก็จำบ่ได้เด้
อ๋อครับครับ
จ้า
หลายมือแล้วนะครับเนาะ
จ้าจ้าแม่นหลายมื้อแล้ว บัดที่นี่อัน หนูก็เลยบอกคนว่าปู่เอ้ยคันลูกหลานมีบุญบารมีอีหลีน่ะ ให้นำไปบอกเด้อหนูว่า
ครับ
แล้วบัดฝันเห็นมอเตอร์ไซค์คันขาวนี่เพิ่นเกี่ยวขึ้นอีกบ่รู้ว่ามันภายใน4ตัวสิออกเท่าใดฉันได้เก็บตังค์หนูว่า
ค่ะ
บางหันคันแม่นอันฝันเห็นเกี่ยวก็สิถือคือ37เนาะ คันบ่ฝันเกี่ยวคันแม่นออกงวดก่อน37อันที่ทัดจากอันอีหยัง จาก37เป็น72เนาะแม่นบ่เจ็ดตัง27 เนาะ
ค่ะ 72 ค่ะ
แต่ละคนถือหลายหลายคันออกงวดก่อนน่ะ37น่ะ
อืมแม่นอยู่
ซื้อเขาเจ้าบ่แม่นซื้อหน่อยๆนี่เก็บตังค์ซื้อคนละ2-3หมื่นเลขตัวเดียวมันว่าอู้จะไปทุ่มคักหลายหนูว่าไปออก38เนี่ยมาขึ้นตัวเดียว
ค่ะ เนาะ
จ้ะประทัดมาอีกมาออก37หนูว่าอู้ เลขปูคือจังเขียนจังซี่หนูเลยว่า
เฮ็ดให้
แต่ว่าเลขปูสิขึ้นสิลงเนาะ แต่เก่าสังเกตแต่เก่ามันสิบอกตรงๆได้เดี๋ยวนี้มีขึ้นมีลงเป็นแต้มหนึ่ง
แม่น อ๋อเพราะฉะนั้นนี่เราต้องพิจารณาก่อนเนาะ
จ้าแม่นแม่นซื้อก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่
เพิ่นบ่ให้โตคักเนาะซั่นน่ะ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชม
หนูเลยบอกว่าอันบุญบารมีหนูยังบ่ทันฮอดเห็นบ่หนูฝันว่าเพิ่นพาเขาไปในถ้ำไปเบิ่งทรัพย์สมบัติหนูว่าหนูเข้าบ่ได้หนูหายใจบ่ออกเห็นบ่หนูได้ไปทำบุญอยู่
โอ้แม่นอยู่เจ้าเว้าหาก่อนน่ะเนาะ
จ้าวัดบ้านสีแยกนะ หนูก็เลยว่าขอ
เพิ่นเจ้าเพราะว่าบ่อยากเข้าไปเนาะเจ้าว่า
หนูบ่อยากเข้าไปมันหายใจบ่ออกเด้เจ๊ตัง เพิ่นได้ว่าโอ้ยเขาเจ้าอยู่นี่บักหลายปีเป็นพันๆปีเขาเจ้ายังหายใจออกคันอยู่กับปู่นั่นบ่ต้องย้านดอกหายใจออกแล้วว่าคันมานำปู่บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
ไปถามเจ้าอยู่เอ้ย เจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เข้าก็ยังว่าอยู่เนาะ
แม่นเด้อจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
หนูก็เลยว่าสร้างสองตัวที่แรกเข้าไปเห็นแต่พระพุทธรูปเนาะองค์นึงเงยหน้าขึ้นไปเห็นสร้างสองตัวอยู่ดิ
ค่ะ
อีกอันเอื้อยอันนั้นนี่เพิ่นได้ตีมาไอ้ร่างเจ้านี่ที่จริงเพิ่นให้ปู่ให้ได้95 เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
สร้างก็เป็นห้าว่าซั่นเอ้าก็สิสร้างก็สิเป็นห้าสร้างก็เป็นเก้าโอ้ยตรงนู้นตีเป็นห้า
บอก
เจ้าบอกอัน ไอ้แก้วอ้วนอันเพิ่นว่าอันเจ้าบอกหนูยามมื้อคืนหนูโทรไปอยู่ได้เอื้อย เจ้าได้เลขตัวใดร่างได้95ดิบัดมือใหม่มาเจ้าผัดว่าเลขตัวใหม่หนูก็ได้บ่ซื้อจักบาทเพิ่นบอก 95แต่ยัง
เจ้าบอกไผเจ้าบอกไผเก้าหา
หนูบอกเขาเจ้า95ยามมื้อคืนเขาเจ้าโทรมาเอื้อยเจ้าได้เลขตัวใดได้95ซื้ออันซื้อ59อุ้ยก็กลับ95นำได้แม่น่ะหนูได้วางสิ
บอก
บัดมือใหม่มาเราเลยเปลี่ยนแปลงจ้ะ
เจ้าบอกเขาเก้าหา บัดอันมือเจ๊ตังสัมภาษณ์เจ้าบอก2992เนาะเอ้ย
แม่นจ้ะแม่นเพิ่นได้ว่าอุ้ยเจ้านี่เนาะบอกอยู่เพิ่นยังไปบอกตัวใหม่อยู่หนูก็นำไปซื้อตัวใหม่อีกเพิ่นว่า ก็เลยอันเข้าไปในหันเนาะเพิ่นได้ชวนเข้าไป
แสดงว่าอัน ยังบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
จ้ะ
งวดบางหันเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ให้เนาะ
หนูสิอันพยายามอันสร้างบุญกุศลหลายๆเพื่อเข้าไปได้เพราะว่าบุญหนูมันบ่ทันได้ถึงหนูคิดในใจหนูเด้
ค่ะ
บ่ทันได้ถึงอันทรัพย์สมบัติเพิ่นน้อยจิตจังเนาะบางเทื่อค่าเพิ่นเปิดให้เฮา
ค่ะ
หนูบ่ได้ดอกแต่ว่าให้ผู้อื่นได้ก็ดีใจแล้ว
แม่นที่เฮามาถ่ายทำก็เพราะว่า
แม่นจ้ะ
อยากให้ท่านผู้ชมนี่ คือว่าล่ะมันเป็นบุญไผบุญมันเนาะโชคไผโชคมัน
แม่นจ้ะแม่น แม่น
ตัวเลขให้มากก็อาจจะมีเขามีหลุดขึ้นแต้มลงแต้มเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแม่น ก็พวกอะไรแต่ตั้งแต่ปู่เพิ่นว่าจะซื้อแล้วหนูก็บ่ซื้อจักเทื่อเลย
บอก
งวดบางอันเพิ่นจริงบ่ซื้อจักบาทเลย
อืม
เพิ่นได้ว่าคันแม่นข้อยซื้อข้อยซื้อ7 72 27 73 37แล้วล่ะบาทนี้นี่ได้โทรไปหาซุ่มเจ้ามือเขาเจ้ามือเพิ่นเช็คแล้วเด้อเช็คก็บ่ต้องซื้อดอกจริงๆไปเฮ็ดงานต่อออก37โอ้ย
ค่ะ
ออกอีหลีเนาะ 37แล้วว่าจ้ะ
อืมเสียดายเนาะ
นั่นล่ะเจ๊ตังน้องมัก35นั่นล่ะ เลข3ตัว 035จ้ะ
งวดนี้ 035กับ71บ่
035 350ซื้อเลยกับ 71 จ้ะ
กับ 71 บ่ อ๋อค่ะอันนี้คือตัวมาของเจ้า
เลขมันออกซ้ำมีหาตัวซ้ำอย่าไปซื้อหลายๆซื้อหลายก็บ่ถือคันเฮาบ่มีบุญนะ หลายตัวก็บ่ถือ
ก็คือว่าแหล้วเนาะค่ะแฟนคลับให้มานำมาตามก็
จ้า จ้าจ้าขอบคุณเลยจ้าจ้าแม่นอยู่จ้าจ้าจ้า
เป็นแนวทางเนาะเอ้ยล่างเนาะ เราสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ
จ้าผู้อันเขาเจ้ามีโชคมีลาภเห็นเขาเจ้าก็ซื้อบางคนน่ะมีโชคอยู่หักบ่ทันได้ถึงก็บ่ซื้อเด้บัดที่นี่บ่กลายไปบัดที่พ่อบัดนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า มันสั่นอะไรเจ๊ตัง
ขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณ จ้า
เลข035มาจากไสก่อนเนี่ย
รูปในอันแก้วพญานาคไว้จ้ะลูกแก้วที่หนูไปทำบุญนะ
ครับ ครับ
จ้ะ ไอ้เอ้ขอปู่เพิ่นนะว่าให้ลูกให้หลานนั่นมีโชคเด้อปู่เอ้ยคันนั้นสิอันลูกหลานมีอันบุญมานำกันได้ศาสตร์ก่อนเป็นลูกเป็นหลานได้ศาสตร์ก่อนให้ลูกให้หลานเห็นเป็นตัวมา
ครับ
หนูลูบไปลูบมาลูบสามเทื่อแล้วไปเห็นแดงจึงครึ่งในลูกแก้วจ้าเห็นเลยในตาเจ้าของเลย
เอื้อยเห็นเป็นโตเลยบ่ครับ เห็นเป็นโตเลยนี่นะ ครับ
หนูเลยว่าเอ้ามันแม่นอยู่บ่ ก็สิตัวหรือแม่นอีหลีหรือแม่นอีเหลียนหนูเลยว่าหนูเลยจ้องมึงอีกก็เห็นตัวเก่าอีก035แดงจึงครึ่ง
ครับ 035นะครับเนาะ
จ้าแม่นแล้วบัดนี้หนูก็ได้เอิ้นหมู่เฮ้ยเฮ้ยมึงลุกมาเบิ่งเลขอยู่ไสว่าซั่นหมู่มึงเห็นบ่โอ้กูเห็นในเห็นแต่ลูกแก้วไปถามหลานหลานก็ว่าบ่เห็น
ครับ
ก็แสดงว่าปู่ให้ผู้เดียวหนูก็เลยว่า
โอ้ เดี๋ยวล่างเห็นคนเดียว
จ้าเห็นคนเดียว
ผู้อื่นน่ะบ่เห็นเลย
บ่แต่บ่
ครับ
คนหลายหลายมื้อนั้นคนหลายอีหลีเขาเจ้ารำบวงสรวงพร้อมรำถวายปู่พร้อม
ครับ อยู่ไสครับเนี่ย
อยู่วัดบ้านสี่แยกจ้ะหมู่ 6ข้างโรงไฟฟ้านี่ก็ลงไปเบิ่งเพราะว่าพญานาคเพิ่นสร้างมี
อ๋อ ครับครับ อืม
สองข้างซ้ายขวา
เพิ่นสร้างใหม่คือสร้างมาหลายปีแล้วครับ
สร้างโดนและเด้จ้ะประมาณ 3-4ปีได้แล้วจ้ะเข้าไปอยู่อันนั้นก็มี
อ๋อเพิ่นสร้างมาโดน ครับ
ที่หมองหอระฆังก็มีหมองเพิ่นอยู่โบสถ์ก็มีแถบที่จุดเจตัง พญานาคนะ มีหมองเดียวนั่นล่ะ
อันนี้ตัวเลขที่ไอ้ล่างไปเห็นกับตา
จ้าแม่นเห็นกับตาเลยกับลูกแก้วลูกแก้วแดงๆนั่น
อยู่กับลูกแก้วครับ แต่ว่าความฝันนี่เกี่ยวกับรถนี่
จ้าเกี่ยวกับรถนี่เพิ่นอันขึ้นไปเพิ่นละเกี่ยวขึ้นไปขึ้นไปก็บ่ขึ้นคือบ่ถึงนั่นจักจะเห็นแต่ทะเบียนรถเพิ่นก็เกี่ยวลงมา
ครับ ครับ
ขึ้นไปแล้วก็เกี่ยวลงมาคือจังออก372เนาะเจ๊ตังเนาะ เฮาบ่ได้
ค่ะ
แต่ฝันเกี่ยวกับรถ
ซื้อ จ้ะคันขาวหน่อย
จะเข้าประจำอยู่เนาะใหญ่เนาะ
จ้าแม่น
ครับ
เขาตลอดเลยคันอันฝันเห็นคันขาวหนูผัดบ่เกี่ยวคันแดงบัดนี้นี่
ครับ
คันเห็นแต่อันคันสามเทื่อก็ออกสามเทื่อเจ๊ตังคันขาวนี่ ถ้าเพิ่นวนเวียนนั่นจะอยู่กับรถ
3712
จ้าแม่น 3712หนูมัก 71จ้ะ 371แม่นจ้ะหนูมัก371คันนะคันซื้อเด้
เต้าเอ้ยมักตัวใดครับเนี่ยภายใน 71เนาะ ครับ มัก71เนาะเอ้ยเนาะ
จ้ามัก71 371
เอาเผื่อฟันแม่นเนาะเอ้ยเนาะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขของเอ๋ยลังเนาะครับเนาะทั้งความฝันทั้งเพิ่นได้ไปทำบุญมานะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลขหลังจากทำบุญมานะครับ เพิ่นเห็นตัวเลขที่ลูกแก้ว นะครับ เป็นตัวเลข 035 นะครับสำหรับความฝันเพิ่นก็ได้ตัวเลข 71 นะครับ 035 และ 71 นะครับ นี่เป็นตัวเลขของเอ๋ยลังเนาะครับเนาะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของไอ้ลังนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภ ตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆ ก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชม แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆ มั่นๆ กันทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ